เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่แบบนี้นะคะก็มีข่าวบันเทิงที่น่าสนใจมาอัปเดตกันมากมายเหมือนเดิมเลยค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของเรานะคะบอกเลยว่าเป็นพิธีกรแล้วก็นักแสดงสาวอ๋อมสกาวใจค่ะซึ่งเธอเนี่ยถูกเกรียนคีย์บอร์ดตามด่าไม่เลิกนะคะงานนี้เจ้าตัวยืนยันเลยนะคะว่าไม่ไกล่เกลี่ยในทุกกรณีรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นค่ะ ก่อนหน้านี้นักแสดงพิธีกรสาวอ๋อมสกาวใจเคยฟ้องร้องเกรียนคีย์บอร์ดนะคะที่เข้ามาทั้งข่มขู่แล้วก็คุกคามเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะล่าสุดก็ยังมีเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยตามราวีไม่เลิกด่าทอลามไปถึงครอบครัวเลยนะคะจนสาวอ๋อมทนไม่ไหวจริงๆออกมาโพสต์ระบายผ่านทาง Instagram ส่วนตัวนะคะว่าสำหรับคนที่เข้ามาต่อว่าอ๋อมและครอบครัวในการที่อ๋อมแสดงความคิดเห็นต่างๆทั้งทางเม้นต์แล้วก็ DM ในทุกเรื่องขอบอกเลยว่า 1. ฟ้องร้องทุกกรณีรับเป็นเงินสดเท่านั้น 2. อ๋อมส่งเสียงให้คนที่เดือดร้อนถ้าคุณไม่เดือดร้อนคุณก็ไม่น่าจะกระทบอะไร 3. อยากให้เข้าใจคนอื่นบ้างคนที่เขาสูญเสียสิ้นหวังคุณอาจรวยหรือว่าอยู่ดีมีสุขอยู่แล้วก็อยากให้เห็นใจคนที่เดือดร้อนบ้างนะคะและ 4. อายุมากกว่าหน้าที่การงานใหญ่โตหรือรวยกว่าไม่ได้การันตีว่าคุณมีความเป็นคนมากกว่าคนอื่นหรือทำอะไรก็ถูกไปทุกอย่างค่ะ